สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับช่องแอ่วม่วนจวนกิ๋นอีกแล้วนะครับ วันนี้บรรยากาศมันดีนะครับ เป๋นช่วงหน้าหนาว หนาวได้สัก 3-4 วันละ วันนี้ผมอยู่ตี้อำเภอป๊าวนะครับ อยู่โรงงานตี้อำเภอป๊าว โรงงานเวชชีพนะครับ พอดีมาหันบรรยากาศมาม้อยามแลงนะครับ <coughs> ก็เลยว่า ใค่มีใจ๋อยากกิ๋นไก่อบฟาง อย่างปี๋แล้วก็ทำไก่อบฟางแล้วมันรู้สึกว่ามันจะไหม้ไปหน่อยเนาะ วันนี้ก็เลยจะมาลองทำรอบนึ่งนะครับ ก็ลองมาชมกั๋นเลยนะครับ ว่าจะทำ ว่ามันจะออกมาน่ากิ๋นหรือว่าบ่น่ากิ๋นนะครับ จะลำบ่ลำก็ว่ากั๋นแหมกำนะครับ มาเลยครับ อันนี้นะครับ ตี้ผมใส่ไปนี่มันก็จะเป๋นกระเทียม กระเทียมกับขมิ้นนะครับ กระเทียมกับขมิ้น ตี้ใส่ไป ขมิ้นก็จะหื้อจ้วยหื้อมันหอมแล้วมันเหลืองนะครับ นี่ อันนี้พอต๋ำขมิ้นกับตั๋วนี้ไปเรียบร้อยนะครับ นี่ก็เป๋นเม็ดหอมครับ เม็ดหอมป้อม นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ใส่ไปเลย นี่ ส่วนตั๋วนี้มันจะเป๋นน้ำตาลปี๊บนะครับ เพิ่มความหวาน ความหอมความหวานแหมกำนึ่ง เดี๋ยวเฮาก็มาใส่ ใส่แล้วก็เดี๋ยวเฮาจะมาทาตั๋วไก่นี่นะครับ นะครับ มาต๋ำกั๋นเลยนะครับ ต๋ำหื้อมันละเอียดนะครับ นี่ครับ อันนี้เฮาก็จะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเลย ต๋ำผสมนะครับ เนี่ยครับ พอมันละเอียดแล้ว มันมืดๆ ค่ำๆ หน่อยนะครับ นี่พอมันละเอียดแล้วก็มาลงนี่เลย นี่ครับ นี่ อันนี้ก็เป๋นซอสหอยใส่ลงไปหน่อยครับ เพิ่มเติมรสชาติ เอ๊ะ บ่หน่อยละก้านี่ <laughs> นะครับ น้ำมันหอย อันนี้ก็จะเป็นซีอิ๊วนะครับ ใส่ไปเลย อันนี้สูตรหัวไปเลย <laughs> รสดี ผงชูรสนิดหน่อย โอ้ ไม่หน่อยแล้วครับ <laughs> โอเค มาคลุกเคล้ากันเลย โอ้ นี่ครับ ออกมามันก็จะเป็นแบบนี้แหละ ไอ้ดอนหันเนาะ นี่นะครับ แล้วก็เล็งลงไปเลย นี่เป๋นไก่บ้านนะครับ ไก่เมืองมันครับ กิ๋นบ่ได้ มันบ่ลำ มันไม่อร่อย
ไก่บ้านกับไก่เมืองไม่เหมือนกันนะ
<laughs> อันนี้ก็ไก่ อันนี้ก็ไก่อะ เนี่ยครับ นี่ก็ขาดบ่ได้ ตะไคร้นะครับ ใบตะไคร้หรือจะไคร้ ใส่เข้าไปเลย เพื่อความหอม คุณภาพ โอเค ครับ ใส่นี่ ก็เสียบลงไป แล้วได้ที่ ด้านล่างนี่ก็จะเอาเป๋นฮองเป๋นน้ำมันนะครับ นี่ ที่ขาดไม่ได้ ปี๊บ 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 ขี้เป๋อ เล็บดำแล้วเฮ้ย นี่ครับ ที่ขาดบ่ได้ โอ้โหครับ ที่ผมใจครับ ถ้าผมนี่ ด้านบนนี่คือจะไหม้แน่นอนครับ ด้านคอด้านหัวมันจะไหม้ เพราะแอลกอฮอล์ลงนี่นะ ต้องทำมันเย็นๆ นี่ครับ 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 โอเค โอเค ขอไฟแช็กหน่อย ครับ ก็เริ่มจูด ชุดแรกกำลังจะผ่านไป ใจเย็นพ่อ เอาละครับ กลับมาถึงฟางชุดสุดท้ายแล้วครับ อบประมาณ 20 นาทีนะครับ ประมาณ 20 นาที หมดชุดนี้ แล้วเฮามาดูกั๋น เอี้ย รูปร่างหน้าต๋าไก่อบฟางปี๋นี้เป๋นจะใดนะฮะ เป๋นจะใดอะ เลย ชุดตี้ 4 20 นาที โอเค สุมได้สี่ไฟแล้วนะครับนี่ น่าจะได้นะครับ ระยะเวลาประมาณ 20 นาทีนะครับ นี่ครับ ไฟก็มอดหมดแล้ว เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ นี่ครับ แซะดินเหนียวออกก่อน อันนี้นะครับ แซะดินเหนียว แซะดินเหนียว อะไรก็ง่าย อะไรก็คล่อง เนี่ย เดี๋ยวมาดูผลงานนะครับ ฮึบ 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 หนึ่ง ลุ้น โคตรลุ้นเลยอะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห นี่แหละครับ นี่ สุก สุกแล้วเนี่ย สุกแก่ หันกาดอน เนี่ยครับ โห นี่นะครับ อื้อหือ เหลืองงามขนาด โห เหลืองเหมาะขนาดนะครับในตัวนี้ อื้อหือ
เข้าใกล้ๆ เลย
สุกทุกด้าน อื้อหือ ไม่มีไหม้ อื้อหือ อื้อหือ โคตร เอ๊ะ ทำขายไปดีอะ คุยกันปี๋หน้าได้เลยครับนี่ <laughs> นี่ครับ โอเค เตรียมพร้อมขึ้นโต๊ะ โอเค อื้อหือ ยอด โอ้โห เอามาจิ้มผ่อนะครับ ว่ารสชาติเป็นแบบไหน ฮะ นี่ครับ อันนี้ก่ำลังเหมาะๆ เลยนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ จากปี๋แล้วตี้ว่าไหม้นะครับ แต่มาปี๋นี้นะครับ บ่มีไหม้ครับ รอเลย รอเลยวันนี้นะ อันนี้จิ้มแล้ว อันนี้ยังไม่ได้ตำน้ำจิ้มนะครับ แต่อันนี้จิ้มแล้วกะ มันจะเป็นแบบไหนดูกัน กรอบนอกนุ่มใน <laughs> วันนี้ถือว่าแก้ตั๋วสำเร็จนะครับ แล้วก็มันจะเป๋นสูตรก็คือว่า มันสูตรแล้วแต่ อันนี้เป๋นช่องแบบแอ่วม่วนจวนกิ๋นไป อาจจะทำเป๋นกับข้าวเมืองๆ ทั้งนั้นนะครับ จ้างบ่จ้างพ่องเนี่ยครับ แต่ว่ามันก็อย่างว่าเนาะ ชีวิตมันลูกกระจายนะครับ มันก็ทำกับข้าวจะลำพ่อง บ่อร่อยพ่อง มันก็อันนี้นะครับ แล้วสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวนั่งกิ๋นเนี่ยครับ ไก่เหมาะๆ ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาจะทำอะหยังนั้นก็ว่ากั๋นใหม่นะครับ สวัสดีครับ